ครับสวัสดีครับลูกสมาชิกทุกท่านครับเช้าวันนี้ผมมาปั่นนาตี ไอ้จอบหมุน ตีขบครับตีตีขบเช้านี้ ผมหมัก ไอ้ ยาของเกษตรตองแปด ผมฉีดได้ไปสี่สามวันวันนี้แหละครับมาตีแล้วได้หนึ่งรอบแล้วครับรู้สึกว่าลงไปเหยียบแล้วมันเละดี มันเละ มันทำลายได้ดีครับช่วงนี้ผมก็อยากว่าอีแปลงของผมเนี่ย ข้าวอีดีดมันเยอะปัญหาตรงว่าอีดีดมันเยอะ ปีนี้ผมทำยี่สิบไร่ก็มีอยู่ได้ข้าวไปแค่สิบตัน เจ็ดร้อยห้าสิบโลครับปีนี้ครับไฟนี้ ไฟนี้ครับผมก็เอายาของเกษตรตองแปดนะครับมาฉีดนะครับได้ไปสามวันแล้วครับสามวันผมก็เอา ขบมาตีครับ ดูสิครับที่ที่ผมตี ไอ้ฉีดยา สองวันครั้งแรกสองวันก่อนครับทีนี้ผมก็ มาตีแล้วทีนี้ฟางผมฉีดยาของคู่หู พาโลยครับของลุงตี ครับ เนี่ยครับเนี่ยไม่มีก้อนเลยครับไม่มีก้อนเลยวันนี้ผมตีไม่มีก้อนเลย ไม่มีก้อนฟางเลยครับ ดูที่ครับนี่ครับ นี่ครับท่านสมาชิกทุกท่านครับไปดูครับเนี่ย คู่หูพาโลย ของลุงตีแล้วผมก็สั่งซื้อยาของลุงตีมาฉีด เนี่ยฉีดได้สามวันวันนี้แล้วครับดูสิครับผมตีฟางไม่มีเลยครับไม่มีก้อนเลยครับ ไม่มีก้อนเลยครับไม่เห็นไม่มีก้อนเลยครับดูสิครับ แปลงนี้ครับยี่สิบเอ็ดไร่ครับเนี่ย ผมปัญหาของผมก็คือว่ามีอีดีดอีเด้ง ผมไปเจอคลิปของลุงตีผมก็ ยาไอ้คู่หูของเกษตรพาโลย แกของแกว่าดีก็เลยผมก็เลยโทรสั่งครับมาลังหนึ่ง เอามาลังหนึ่งผมก็มาสีดบดเลยครับเนี่ยแปลงยี่สิบเอ็ดไร่ผมสีดบดเลย หนึ่งโหลสิบสองขวด ผมอัดให้เต็มที่เลยครับเนี่ย ยาตัวนี้ผมใส่เข้มไปเลยครับเพราะว่าข้าวดีดข้าวเด้งของผมมันมีเยอะ ผมก็อยากจะลองดู เมื่อก่อนผมไม่มีครับสองปีก่อนนี่โอ้โหมาเลย ปีที่แล้วนี่ปีเนี้ยไฟเนี่ยไฟที่ผมเกี่ยวไปแล้วมาตีฟางเนี่ย นี่ครับ นายี่สิบเอ็ดไร่ผมได้แค่สิบตันเจ็ดร้อยห้าสิบโลแค่นั้นเองครับ นี่ครับ มีอีดีดอีเด้งครับ โรงสีแทบจะไม่ซื้อเลยครับข้าวผม มันไม่มีข้าวที่จะดีเลยก็มันมีแต่อีดีดอีเด้งครับเขาก็เลยซื้อผมไว้ ครับนี่ครับสมาชิกทุกท่านครับ ครับสนใจเอคนใดสนใจติดต่อก็ยาตัวนี้ครับ สั่งมาได้ครับที่เบอร์ผมก็ได้ครับผม ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม เจ็ดครับผมนายทวีมีเจริญกับ ที่บ้านน้ำอ่างอำเภอตอนจังหวัดอุตรดิตถ์นี่แหละครับผมเป็นคนน้ำอ่างครับ นี่ครับดูสิครับสวยไหมครับสวยไหม ดูดิครับเนี่ยไม่มีก้อนเลยครับ ไม่มีก้อนเลยวันนี้ผมตีอย่างดีเลยครับเนี่ยจะหมักให้เต็มที่เลย ผมจะเริ่มหว่านวันที่เอ้ยผมจะเริ่มไปดำเอา ปลูกก็วันที่สิบห้าตุลาครับเนี่ย ผมจะหมักก็อยู่ประมาณยี่สิบแปดวันครับที่ผมจะหมักไว้จะลองดูครับ มันจะได้ผลไหม ครับยังไงผมก็ติดต่อมาได้ครับ สมาชิกท่านใดสนใจก็ติดต่อผมได้ครับ ครับ วันนี้ก็ผมปั่นเสร็จแล้วครับ ยี่สิบเอ็ดไร่ เสร็จก็ประมาณบ่ายสองครึ่งพอดีแล้วครับ เนี่ยเสร็จแล้วครับ เนี่ยดูสิครับดูสิครับไม่มีก้อนเลยครับ ครับ ครับผมก็ขอจบแค่นี้นะครับผมก็ขอสวัสดีครับ